สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนผมมาพามาเบิ่งเลยครับ โตโยต้ารีโวคันนี้นะครับเดิมว่าเดิมนะครับแล้วก็รถแล่นหน่อยแล่นหลายนะครับพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งแบบใดนะครับหนึ่งนะครับเน้นย้ำนะครับรถมือสองนะครับเขาต้องเบิ่งหม้อน้ำ หม้อน้ำพักหม้อน้ำเพราะว่ามันจะมีคราบน้ำมันหรือรถที่แล่นหนักนะครับหมองคำหม้อล่างบ่ดูแลเลยนอกจากสกปรกนะครับหม้อน้ำที่เป็นตัวสำคัญนะครับ ในภายในห้องเครื่องยนต์นะครับถ้าสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับมีโอกาสเป็นไม้น้อยแน่นอนนะครับ อ่ามีโอกาสแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเขาดูแลดีแล้วรถมันแล่นหน่อยนะครับ มันจะไม่ทรุดโทรมนะครับ น้ำมันเบรก ต้องน้ำมันเบรกต้องใสนะครับต้องใสสะอาดนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นรถอ่าวิ่งน้อยนะครับ การเปลี่ยนถ่าย อาจจะทำให้ใสขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถอ่าไม่น้อยจริง เราก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามัน สะอาดมันใสบอนะครับเนาะแล้วก็นะครับน็อตเนิตนะครับฝากระโปรง ไม่มีขยับนะ ไม่มีขยับ แล้วชิ้นนี้ไม่เคยทำสีนะครับ ลูกค้ารถเดิมๆรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับสำหรับรีโวคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดสี่ หก สปีดนะครับ หรือ หก เกียร์นะครับ แม็กไลเนอร์ไม่นะครับล้อแม็กจะส่งองค์เอวได้เบิดเลยนะครับ อ่าคันนี้ก็คือถือว่าเอาไปก็คือคุ้มราคานะครับ พี่น้องหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ราคานะครับสองเอ้ย สี่แสนสองหมื่นเก้าพันครับพี่น้องขอไปสี่แสนสองหมื่นเก้าพันสำหรับรีโวคันนี้นะครับบ่ต้องเอาไปเฮ็ดหยังนะครับ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดให้นะครับ เปลี่ยนให้น้ำมันเครื่องเข้าศูนย์บริการให้เลยๆนะครับ รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีนะครับ เกียร์อีกหนึ่งปีนะครับ พี่น้องเอาไปใส่กันยาวๆนะครับ มีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ผมจะตรวจสอบให้ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ให้พร้อมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อ่า เท่ากับรถใหม่นะครับ พี่น้องรถใหม่รถวิ่งแค่สามหมื่นกว่ากิโลภายนอกภายในเป็นยังไงไปเบิ่งกันนะครับ ดูหูกระจกจังสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ภายในตัวนี้ นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะรถเข้ามาใหม่ๆนะครับ บอกเลยเลยว่า รถเอาเข้ามาใหม่ๆความสะอาดสะอ้าน อ่าเดี๋ยวเขาเช็ดเบาะซักเบาะเสร็จนะเพราะรถสามหมื่นก็ถือว่าโอเคนะครับ พี่น้องเขาคุ้มนะครับ ถ้าเขาซื้อรถราคาประมาณนี้เนาะแล้วเขาเอาคุ้มเลย น้องๆป้ายแดงถ้ามีเงินดาวน์นะครับ ดาวน์เยอะๆนะครับ เรา งวดจะได้หน่อยๆถูกๆนะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยก็จะได้ถูกนำนะครับ พี่น้อง สีสัน เดิมนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับกระจกเดิมหน้าตาเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ พี่น้อง ไม่สามหมื่นการันตีให้เดี๋ยวเข้าศูนย์ให้นะครับ ตรวจสอบเห็นไทยน้ำมันเครื่องอยู่ศูนย์เลย บ่ต้องย่านนะครับ พี่น้องเข้าไปศูนย์เรียบร้อยแล้ว พี่น้องมีหน้าที่คือใส่ต่อนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์อีกนะครับหนึ่งปีเต็ม เดี๋ยวผมจะเอาไปล่างแล้วก็เฮ็ดช่วงล่างนะครับคันนี้สำหรับรีโวคันนี้นะครับ ไม่สามหมื่นแท้ไม่แท้มาดูกันนะครับ โดยเฉพาะของเครื่องก็ตรวจสอบได้แล้วนะครับเนาะตรวจสอบได้แล้วนะมาดูไม่สามหมื่น อ่าชัดไหมนะครับนี่ ไม่สามหมื่น กิโลถือว่าเอาคุ้มนะครับร่องรอยในการใช้งานนะครับ ของตัวนี้ จะบ่มีรอยถลอกหรือรอยอ่าทรุดโทรมเพราะว่าหนึ่งรถมันแล่นหน่อยเนาะบ่เบอบ่มีการชำรุดนะครับแน่นตึงนะครับ แล้วก็ภายนอกภายในนะครับสะอาดนะครับ นี่เลยนะครับถือว่าเอาไปใส่ก็คือคุ้มเลยนะครับบอกบอกหลังคานะครับก็ยังเหลือนะครับ โอเคเลย บอกเลยเลยว่าคันนี้สวยสุดๆนะครับลูกค้าราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนได้บ่ได้นะครับสำหรับลูกค้ามีเครดิตนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็พยายาม ดาวน์นะครับ พี่น้องดาวน์เอาเนาะ <coughs> ถ้าว่าดาวน์ บ่ได้นะครับ พี่น้องให้ ให้พี่น้องดาวน์ดีกว่านะครับ จะได้งวดถือดอกเบี้ยถือเนาะ นี่ลาไปก่อนครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเรื่อยๆนะครับรถเข้ามาใหม่ สวยๆ โตโยต้าREVO ปี สองพันยี่สิบ Z Edition สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ